สรรพสิทธิ์วิชาปัญญาวุธ อันพิสุทธิ์พิเศษพิสิทธิ์ประดิษฐาน ซึ่งศิษย์โน้มรับมาจากอาจารย์ เพียงชวานส่องชีวาสวิลาศวิไล มาลาคำมาลาจิตศิษย์คารวะ เนื่องวาระวานเวียนเกษียณสมัย ช่อดอกแก้วบานพร้อมน้อมหทัย ร่วมรวมใจกราบอำลาบูชาครู
ประวัติส่วนตัว รองศาสตราจารย์สิริ ถีอาสนา เกิดเมื่อเดือนธันวาคม พุทธศักราช 2497 ตำแหน่งทางวิชาการ รองศาสตราจารย์ ตำแหน่งทางบริหาร อาจารย์ผู้รับผิดชอบหลักสูตรครุศาสตรดุษฎีบัณฑิต สาขาการบริหารการจัดการศึกษา ชีวิตครอบครัว รองศาสตราจารย์สิริ ถีอาสนา ได้สมรสกับ นางพจนา ถีอาสนา อดีตข้าราชการครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนอนุบาลขอนแก่น มีบุตรชายร่วมกันสองคนคือ นายเฉลิมเกียรติ ถีอาสนา ข้าราชการครูโรงเรียนกัลยาณวัฒน์ จังหวัดขอนแก่น และอาจารย์ดร.ปิยศักดิ์ ถีอาสนา ประธานสาขาวิชาเทคโนโลยีมัลติมีเดียและแอนิเมชัน คณะเทคโนโลยีสารสนเทศ มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม ประวัติด้านการศึกษา ในปีพุทธศักราช 2518 ได้สำเร็จการศึกษาในระดับอนุปริญญา ประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง สาขาวิชาภาษาอังกฤษ จากวิทยาลัยครูธนบุรี ในปีพุทธศักราช 2521 สำเร็จการศึกษาในระดับปริญญาตรี การศึกษาบัณฑิต สาขาวิชาภูมิศาสตร์ จากมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒมหาสารคาม ในปีพุทธศักราช 2540 ได้สำเร็จการศึกษาในระดับปริญญาโท ศึกษามหาบัณฑิต สาขาวิชาการบริหารการศึกษา จากมหาวิทยาลัยขอนแก่น ในปีพุทธศักราช 2549 ได้สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาเอก ศึกษาศาสตร์ดุษฎีบัณฑิต สาขาวิชาการบริหารการศึกษาจากมหาวิทยาลัยขอนแก่น ประวัติการทำงานในปีพุทธศักราช 2518 ได้เข้ารับข้าราชการครู สังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดมหาสารคาม ในปีพุทธศักราช 2546 ทำหน้าที่ผู้ตรวจราชการเขตพื้นที่การศึกษา สพท.ขอนแก่น เขต 1 และเขต 4 ในปีพุทธศักราช 2549 ได้รับตำแหน่งอาจารย์สอนในมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม ในปีพุทธศักราช 2550 เป็นผู้ก่อตั้งหลักสูตรครุศาสตร์ดุษฎีบัณฑิต สาขาวิชาการบริหารการจัดการการศึกษา มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม ในปีพุทธศักราช 2550 เป็นอาจารย์ประจำหลักสูตรครุศาสตร์ดุษฎีบัณฑิต และมหาบัณฑิต สาขาวิชาการจัดการบริหารการศึกษา มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม ในปีพุทธศักราช 2556 ได้รับตำแหน่งเป็นรองศาสตราจารย์ ความเชี่ยวชาญด้านการบริหารการศึกษา และรองศาสตราจารย์สิริ ถีอาสนา ได้รับพระราชทาน เครื่องราชอิสริยาภรณ์มงกุฎไทย ชั้นที่ 1 ชื่อ ประถมมาภรณ์ พระราชทานตั้งแต่วันที่ 5 ธันวาคม พุทธศักราช 2556
ครับ สวัสดีท่านผู้มีแขกผู้มีเกียรติที่เคารพรักทุกท่าน ผมรองศาสตราจารย์ดร.สิริ ธีอาสนา วันนี้รู้สึกภาคภูมิใจและดีใจที่คณะครูอาจารย์ให้เกียรติมาร่วมงานในวันเกษียณของกระผมในวันนี้ กระผมมีความภาคภูมิใจมากที่ได้มาเป็นอาจารย์ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม เดิมกระผม ทำหน้าที่ครูแรกเริ่มเดิมทีก็เป็นครูโรงเรียนเอกชนในกรุงเทพธนบุรี ที่สมัยก่อนมันมีจังหวัดกรุงเทพจังหวัดธนบุรี ตอนหลังก็เป็นกรุงเทพมหานคร เป็นครูตั้งแต่ปี 2515-16 เป็นครูโรงเรียนเอกชน แล้วก็มาสอบบรรจุครูที่อบจ.มหาสารคาม เริ่มเป็นครูปี 18 รับราชการครูตั้งแต่ครูตรี รับราชการครูมาสักระยะหนึ่งก็อยากเปลี่ยนสายงานมาเป็นศึกษานิเทศ เป็นศึกษานิเทศอยู่ 2 ปี ก็เปลี่ยนสายงานไปอยู่สำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการก็ทำหน้าที่เป็น ผู้ช่วยศึกษาธิการอำเภอศึกษาธิการอำเภอใช้เวลานานเป็นเวลาตั้ง เกือบ 17-18 ปีรับราชการที่ตำแหน่งศึกษาธิการอำเภอย้ายไปอำเภอต่างๆ ก็ทำให้เรามีประสบการณ์ ในการรับราชการในตำแหน่งนี้มากได้รับข้อมูลทำงานกับครูอาจารย์ได้ข้อมูลอะไรหลากหลายมาก ครับหลังจากนั้นก็ เป็นศึกษาธิการอำเภอครั้งสุดท้ายที่อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น ก็มีความภาคภูมิใจมีหน่วยงานที่ให้บริการที่รับบริการจากเราก็คือโรงเรียนเอกชนในเมือง ขอนแก่นเป็นจำนวนมาก หลังจากนั้นก็มีการแยกกรมมีการสลายกรมต่างๆจาก14กรมก็เหลืออยู่4แท่ง ก็ช่วงนั้นก็เข้าทำงานอยู่ที่เขตพื้นที่การศึกษา ที่ขอนแก่น จากนั้นก็ อยากมาเป็นครูที่มหาวิทยาลัยก็เป็นบุญที่ได้มาเป็นครูที่นี่เป็นครูที่มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม ตั้งแต่ปี 2549 ที่นี่ก็ประทับใจมากก็คือทางผู้บริหาร ทางท่านอธิการบดีท่าน คณบดีท่านผู้หลักผู้ใหญ่ก็สนับสนุนให้โอกาสในการทำงาน ให้ความเป็นอิสระเชิงวิชาการมากก็ภูมิใจมากก็คือได้มาเป็นผู้ เขียนหลักสูตรระดับปริญญาเอก สาขาวิชาบริหารจัดการการศึกษาก็ประสบความสำเร็จ เราใช้เวลาการก่อตั้งเวลาไม่ถึง6เดือนก็สามารถเปิดสอนหลักสูตรรุ่นแรกก็คือปี 60 จนกระทั่งปัจจุบันก็รุ่นที่ 14 15 แล้ว ครับก็มีความภาคภูมิใจในเรื่องนี้เป็นอย่างมาก อีกอย่างหนึ่ง ที่นี่ก็ให้โอกาสผมเป็นอย่างมากก็คือทำให้ผมได้มีโอกาส ได้ต่ออายุราชการเนื่องจากมีคุณสมบัติได้รับความเมตตาจากท่านอธิการสมเจตท่านอธิการสมชาย ท่านอธิการไพฑูรย์เจริญพันธุวงศ์ แล้วก็ผู้หลักผู้ใหญ่หลายท่านที่สนับสนุนให้ผมต่ออายุราชการจน เกษียณวันนี้นะครับก็คือครบ 65 ปีในเดือนกันยายน พ.ศ. 2563 ครับ ก็ หลายอย่างที่ภูมิใจอีกอันหนึ่งก็คือในช่วงที่ดำรงตำแหน่งเป็นอาจารย์ที่นี่ก็ได้รับแต่งตั้งเป็นประธานอคส ที่สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเขต3มหาสารคาม ตรงนั้นก็ทำให้เรามีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักกันในวงการของครูเพิ่มมากขึ้นนะครับ แล้วก็ ที่นี่ก็ให้อะไรผมหลายอย่างผมต้องไม่ลืมบุญคุณของที่นี่ของมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามผมถือหลักความกตัญญูก็คือท่านเป็นผู้ให้ผมผมก็พยายามให้ตอบโดยเช่นผมก็จะบริจาคทุนการศึกษาให้กับ นักศึกษาที่นี่ทุกปีปีละหมื่นสองหมื่นก็เป็นประจำมาตลอดก็ แล้วก็ บริจาคในนามสมาคม ให้ 50,000 มั้งปีนั้นนะที่มีให้กับมูลนิธิท่านสมเกียรติภูศรีรองศาสตราจารย์ดร.สมเกียรติภูศรี 50,000 ผมก็ให้ส่วนตัว 30,000 นะครับ ก็ ท่านให้เราเราก็ให้ต่อก็เป็นหลักความกตัญญูซึ่งผมนับถือมาตลอดของหลักตรงนี้จะทำให้เราก็บอกลูกศิษย์ลูกหาว่าการ ดำรงชีวิตเนี่ยหลักกตัญญูรู้คุณ ตอบแทนผู้มีพระคุณเป็นหลักที่ดีที่สุดในการครองตนครองสภาพการเป็นนักศึกษาของสภาพครองเรือนครองสภาพการเป็นครูอาจารย์ที่นี่ ครับก็ อื่นๆที่ภูมิใจเอาปีล่าสุดปีที่แล้วก็ได้รับความเมตตาจากท่านคณบดีณัฐชัย จันทชุม ที่กรุณาให้ผมเป็นครูดีเด่น ของไอ้ ที่นี่ครับก็ต้องกราบขอบคุณณที่นี้ด้วยครับผมประทับใจในความเป็นอาจารย์มหาวิทยาลัยคือ ผมอาจจะชอบอยู่ตรงนี้ก็ได้ว่าเราถนัดทางความเป็นวิชาการ ผมสามารถผลิตผลงานทางวิชาการงานวิจัยมากมาย ก็ทางนี้ให้โอกาสเราทางมหาวิทยาลัยให้โอกาสเรา ก็รู้สึกใจหายเหมือนกันที่จะต้องเกษียณอายุ เมื่อ 65 ปี แต่ก็ต้องทำใจเพราะว่ามันก็เป็นอย่างนี้ทุกคนนะครับคงไม่ทางมหาวิทยาลัยก็คงไม่จ้างต่อนะครับก็เวลาสมควรแต่ไงก็ตามผมก็ไม่ลืมที่นี่ที่นี่ให้โอกาสผมให้สิ่งดีๆงามๆกับผมผมก็มีโอกาสผมก็จะตอบแทนบุญคุณกับมหาวิทยาลัยแห่งนี้ตลอดไปนะครับก็ขอฝาก เพื่อนๆขอฝากน้องๆเพื่อนครูอาจารย์ทุกคนว่า ในการทำงานมหาวิทยาลัยให้เราเยอะแยะแล้วก็ ทำงาน ในการ ช่วยเหลือมหาวิทยาลัยทำให้ดีที่สุดผลดีก็จะตอบแทนเราครับเหมือนกับที่ทางมหาวิทยาลัยให้กับผมครับขอบคุณครับท่านทุกท่านครับ
ประวัติส่วนตัว ผู้ช่วยศาสตราจารย์มณฑล วชิระโกเมน เกิดเมื่อวันที่ 16 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2502 ภูมิลำเนา เป็นคนจังหวัดกำแพงเพชร ชีวิตครอบครัว ผู้ช่วยศาสตราจารย์มณฑล วชิระโกเมน ได้สมรสกับ นางปวริศาวชิระโกเมน มีบุตรธิดาร่วมกัน2 คน คือ อาจารย์มารุดิต วชิระโกเมน และนางสาวณัฐนันท์ วชิระโกเมน ประวัติด้านการทำงาน ผู้ช่วยศาสตราจารย์มณฑล วชิระโกเมน ได้เริ่มทำงานในบริษัทเอกชนมากกว่าเวลา 10 ปี ก่อนเข้ารับราชการ ในปีพุทธศักราช 2537 ได้เข้ารับราชการในวิทยาลัยครูมหาสารคาม ตำแหน่งอาจารย์หนึ่ง ระดับ 3 ประจำสาขาวิชาเทคโนโลยีเซรามิก คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ได้รับการแต่งตั้งเป็นหัวหน้าฝ่ายสวัสดิการและรักษาความปลอดภัย สถาบันราชภัฏมหาสารคาม โดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ไมตรีจันดาประดิษฐ์ ในปีพุทธศักราช 2542 ได้ศึกษาต่อในระดับปริญญาโท สาขาอุตสาหกรรมการศึกษา มหาวิทยาลัยนเรศวร ในปีพุทธศักราช 2547 ได้รับตำแหน่งรองคณบดีฝ่ายกิจการนักศึกษา โดยผู้ช่วยศาสตราจารย์สมานศรีสะอาด และผู้ช่วยศาสตราจารย์ทองสุข พลมา คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ในปีพุทธศักราช 2556 ได้รับตำแหน่งผู้ช่วยศาสตราจารย์ พร้อมทั้งย้ายจากคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ไปยังคณะครุศาสตร์ และสร้างหลักสูตรครุศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาอุตสาหกรรมศิลป์
สวัสดีครับ พี่น้องชาวครุศาสตร์ทุกท่าน ผมผู้ช่วยศาสตราจารย์มณฑลวชิรโกเมน มีความภาคภูมิใจและประทับใจ ในการปฏิบัติงานอยู่ที่คณะครุศาสตร์ สิ่งที่ผมภาคภูมิใจมากที่สุดก็คือ การสร้างหลักสูตร ครุศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาอุตสาหกรรมศิลป์ ซึ่งได้ปิด การเรียนการสอนมาเมื่อ 15 ปีที่แล้ว แล้วได้เปิดใหม่เมื่อปี 2557 รวมถึง ผู้ที่ เกษียณอายุไปแล้ว ที่เป็นผู้สนับสนุน ขณะที่กระผมปฏิบัติงานอยู่ในสถาบันการศึกษาแห่งนี้ โดยเฉพาะ ท่านอาจารย์บุญธรรมหวานอารมณ์ ที่ท่านเสียชีวิตไปแล้ว จึงคอยให้กำลังใจ ดูแลขณะที่ปฏิบัติงานอยู่ที่นี่ มาโดยตลอด และอยากจะฝากถึง รุ่นน้องๆลูกๆที่ปฏิบัติงานอยู่ที่แห่งนี้ เราจะทำสิ่งใดให้เกิดความประสบผลสำเร็จ ต้องมีความสามัคคี ซึ่งกันและกัน ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน โดยเฉพาะ ในแต่ละสาขา ต้องร่วมมือกัน แต่ทำให้สิ่ง นั้นเกิดความสำเร็จได้ทุกประการ ท้ายสุดนี้ ขอขอบพระคุณและขอ คุณพระศรีรัตนตรัย จงดลบันดาลให้ทุกท่าน ประสบความ โชคดีตลอดไป สวัสดีครับ